พูดให้แรงๆนะ
ค่ะพี่ครับวันนี้ในการประชุมกกบหนัดแรกอย่างไม่เป็นทางการเพราะรกกตรับรองเนาะ
ครับ
อาจจะมีการหารือในเรื่องบทบาทการทำงานยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้คิดว่าเป็นการระดมความคิด
ค่ะ
จากทุกตำแหน่งนะครับว่าใครมีความคิดที่จะมาเปลี่ยนพรรคในทางที่ดีขึ้นอย่างไรบ้าง แล้วหลังจากนั้นอาจจะแบ่งออกเป็นกลุ่มๆ
ค่ะ
แต่ละหน้าที่นะครับ ซึ่งเรามั่นใจว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลง พรรคประชาธิปัตย์ได้เร็ววันอย่างแน่นอนนะครับ
ตรง ค่ะตรงนี้เรามีกรอบเวลาไหมคะว่าตอนนี้เหมือนกับว่ากระแสสังคมภายนอกนับตั้งแต่วันที่9ที่มีการเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่ก็มีการโจมตีพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ในเรื่องเราจะพิสูจน์ตัวเองยังไงมีกำหนดวันว่ากี่วันกี่วันเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน1 2 3อะไรยังไงบ้าง
ก็คาดว่า3 เดือนนะครับ
ค่ะ
คงต้องเห็นความเปลี่ยนแปลง อาจจะไม่360องศา แต่อย่างน้อยสัก90องศาน่าจะเริ่มมองเห็น นะครับ
เช่น1 2 3อะไรยังไงบ้างคะ
เช่น ผมเชื่อว่าสมาชิกพรรค นะครับต้องเข้ามา อาจจะเป็นหมื่นสองหมื่น ภายในเวลา3 เดือนนะครับเอาแบบตลอดชีพ คาดว่านะครับคาดว่าจะเป็นอย่างนั้น
ตอนนี้เรามีการตรวจสอบไหมคะว่าสมาชิกพรรคที่ลาออกมีจำนวนเท่าไหร่
คือถ้าหลังจากเลือกตั้งกรรมการบริหารชุดใหม่เนี่ย ผมว่าลาออกไปน้อยมากนะครับ
ถึงหลักร้อยไหมคะ
เฉพาะคนที่ดังๆเนี่ยครับที่ออกมาในข่าว
ค่ะเป็นคนดังแต่ว่าถ้าจำนวนนี้ถึงร้อยไหมคะ
ครับ ไม่ถึงครับ ไม่ถึงแน่นอนแต่ว่าจะเข้ามาภายใน3 เดือนผมเข้าใจว่าน่าจะเกิน 20,000 นะครับ
ค่ะตรงนี้ก็คือหลายฝ่ายก็จับตาบทบาทของพรรคประชาธิปัตย์ว่าเอ๊ะจะเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาลอย่างเมื่อวานนี้มีการมีพิธีโปรดเกล้าตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านแล้วพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ไปเข้าร่วมแสดงยินดีในฐานะที่เป็นณปัจจุบันพรรคฝ่ายค้านตรงนี้จุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์เราจะยังไงมาการทำงานค่ะ
เอาวันนี้ก่อนนะครับวันนี้นี่ฝ่ายค้านแน่นอน
ค่ะ
100%
ค่ะ
ส่วนอนาคตเนี่ยผมไปพูดแทนสส และกรรมการบริหารพรรคไม่ได้ เพราะว่าจะเห็นได้ว่าปี62ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ท่านอภิสิทธิ์ก็ไปพูดแทน
ค่ะ
ทั้งสสทั้งกรรมการบริหารพรรคสุดท้ายพอประชุมกรรมการบริหารพรรคและสสกลายเป็นว่ามีมติว่าร่วมรัฐบาล เพราะวันนี้มันจะเร็วเกินไปถ้าผมจะพูดว่าค้านหรือเข้าร่วม นะครับเพราะต้องคำนึงถึงสองส่วนนี้ครับ
แล้วการทำงานกับณปัจจุบันที่เป็นฝ่ายค้านการทำงานกับพรรคก้าวไกลเนี่ยเราจะบทบาทอะไรยังไงเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องคุยกันครับเพราะว่าเราเพิ่งได้หัวหน้าพรรค นะครับก่อนหน้านี้เราไม่รู้จะส่งใครไปคุยแต่วันนี้เราคุยได้เพราะว่า วันนี้หัวหน้าพรรค ก้าวไกลก็ได้ยกหูมาคุยกับผมแล้วนะครับผมก็บอกว่า เดี๋ยวจะนัดคุยกันนะครับในบทบาท
จะมีการนัดคุยกันหลังปีใหม่ใช่ไหมคะ
หลังปีใหม่ครับทุกบทบาทนะครับทั้งฝ่ายค้านทั้งอภิปรายไม่ไว้วางใจหรืออะไรก็ตามมันต้องคุยกันในฐานะฝ่ายค้านทั้งสองพรรค
แสดงว่าในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ก็จะมีบทบาทในการที่จะเข้าร่วมอภิปรายไม่ไว้วางใจ
มีแน่นอนครับ
เรามีตัวเด่นๆหรือว่าเราสนใจเรื่องไหนพิเศษไหมคะ
ก็ต้องมานั่งคุยกันเพราะว่าพี่การบ้านพวกสสไปแล้วว่าใครถนัดเรื่องอะไรแล้วก็มานั่งแบ่งเป็นกลุ่มๆกัน
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอ๊ะทำไมใครบอกว่าพี่ไปอังกฤษ